อาดวงเบอร์สี่บ่มาเดี๋ยวพอตายบ่ไปกัน มุกก็ว่าเอาเด็กกันที่เสียงหน่อยกัน
ไม่เอาอยู่บ่
เอามาบังแก๊กก่อนหนึ่ง เจ้าเมื่อเอาเบอร์สี่ไม่ไฟเด้อบ่ได้ได้น้ำก่อนแก่บักเข้ามันเสียงนี่บ่ได้มันน้อย
ว่าเบิ่ง
โอ้ย โอ้ยละน้อย แล้วตายลมทวนวันถึงกำทวนความจำมาบอกเรา ลำประวัติเรื่องเก่า ประวัติแค่บอกเขา เอามาเบา ให้ท่านฟังเอามาเบา ให้ท่านฟังโอ้ยเด้อหนู เอ้ย น้อ นา เด้อ นา เออเปิดตำนานประวัติเข้ามาบอกเราพ่อเบาจิตนุ่มวีละชนเป็นคนคิดรวบรวมดอกมาไว้นำประวัติมาให้สังเวียนนางเป็นคนแต่งพ่อได้หูชัดแจ้งแถลงเรื่องให้ท่านฟังผู้บางคนก็หาจิตต่อตั้งอยากฟังบอนมาท่านเห็น เรื่องเป็นมาแต่นานดุนหลายตัวคนมาแล้วเบาตามแนวประวัติเข้ามาไขสีดอกสี แกง ผู้บางคนก็พันธานิทานแค่บักเฮาต่อมาจากเรื่องผาแดงเมืองหนองหานยันน้ำอยู่ตั้งกันไปอุดร เมืองที่ตาเดือดร้อนนครลมลงดินเป็นบาลินท่าลางไปประชาก็ตายมวยลูกสาวสวยบิดาคอมจอมหานางเอ้ย แก้วอาย ท้าวขาแดงก็บ่ได้ท้าวขาแดงก็บ่ได้ท้าวพังขี้ก็บ่ได้เป็นผัวน้องเมียอานงฟังเสียงดินแตกตรงทางเมืองลำทลายหักสองละปักในช่วงบ่ห่วงอย่างพ่อหน่อยท้าวขาแดงเอ้ยตายมอยดมหานางเอ้ย แก้วไอ ตายมาเกิดจากไม่ก็ยังได้พบพ่อกำโจจองบ่เศร้าผู้บางคนกับพันเว้าว่านางไงใจนครตายย้อนผัวพังขี้ขาดรุ่นนอบุญคำแจงเล่นกำเอาไว้ ริมนาที เอ้ยที่ ปักใหญ่ กำดินใจ ขั้นแจงไว้ให้เว้นเกี่ยวว่าจองนำผัวนี้เมื่ออยู่กำเมืองน้ำในบาดาลปล่อยให้หนูลงคานหาตายอยู่ริมน้ำน้ำผัวไปบ่มีได้ก็เลยตายอยู่ริมทา ซื้อว่านางน้ำค่าตุ๊กตาเท่าไว้บอกให้เบาว่าต่อเมีย น้อยหน้าเหนือเลยมาเกิดเมืองกีตาลูกพญาเมืองของเจือยคำงามย่อยส่วนมาผัวของน้อยตุ๊กตาคนเก่าคือพังที่สันดอกเจ้า ที่ฉันเบาหากแม่นจริงเว้นหากจ้องนิ่งนิ่งตั้งสองชาติสองภพแต่ก็ยังบ่ทันจบตามแต่ฉันเรียนพอประวัติตั้งตามหมอ ก็หากยังเราเป็นสู่ขอกันบ้างแต่ปา ก่อน ละคอยฟังต่อกันหมดก่อนประวัติแข่บักเฮ้า สังเวียนน้อย ได้โอ้ยเสียงสังเวียนน้อย ได้โอ้ยเสียงไปเนียงเนียง เอ้ย โอ้ยนาเด้อ แล้วบัดนี้เราบ้านเมืองนครใหญ่คือบางยางมีพญาสุทัศน์นังคล้องอันเป็นเจ้ามีมเหสีเหงาจันทาเทียมพางลูกสาวสื่อคำบางอายุนางยังอ่อนน้อยประมาณได้ดอกสี่ปีตกมาในระหว่างนี้ลูกเก็บป่วยทั้งหอแยงแม่จนหมดหนทางซอยหยังว่ามีใด หายาใดรักษาเจ้า ว่ามีเสา เรื่องเจ็บป่วย แมวเป็นลูกคนรวยเป็นพญาอีกจำทำให้ยุ่งราษฎร พวกชาวเมืองเดือดร้อนมากันแล่นหายา ลูกพญาคนเดียววิ่งเมืองขวัญดานทุ่มทหารกระทั่งเป้านางในเอ้ยบ่ได้นาง พญาสั่งแล้วต้องได้หาให้ดอกบ่กินดังก็เป็นปิ่นปีนหาอยากใส่นางทำบางหมดทนนางออกเกินอีกคิดบ่เห็นทางแก่ต่อจากนั้นกะจังแม่นะไปเล่าหาหมอเหยาเข้ามาสองเพื่อนมานางนา น้องต้องไผ่เพดอกอีหลีเป็นท่าตาบงจีมีทางหนึ่งที่พ่อวิทย์พ่อมลิขิตแปลงข้างจองจำนำสู้คำให้น้ำเมาสัตว์เลี้ยงกลุ่มนี้เอ้ยมาเป็น คู่ ให้น้ำเมาสัตว์เลี้ยงกลุ่มที่มาเป็นหมูเป็นคู่บุญของอีน้องเอามาเลี้ยงพันยานั้นต่อจากนั้นข้าจังตั้งตัดสั่งเสนาให้ไปหาเอาแขโตมันที่ยังอ่อนหาอาหารเยียป่อนไว้ในน้ำนาจวนทุกสิ่งล้วนก็คือดังผลไทยนั่งข้างบางก็เลยให้โลกาอยู่เย็นสบายเหนือจังว่าเหนือหรือใต้ให้มันเอ้ย ก็ได้ สร้าง ฟ้าพญาเลี้ยงแค่ดีแน่ของตนอันว่าความเดือดร้อนลูกเจ็บป่วยก็เศร้าดีและอยู่ลำที่ริมสวนมวนกะเจสาวลอยและทุกวันคอยนอหาจีนอดปูปังมานำส่ง บัดน้ำลงน้ำน้ำทำบางน้องขึ้นทีหลังนะซื้อของมันเพื่อได้ตั้งอื่นให้มวนละนายพันแค่บักแขนเมืองบางย่างพอพญาเอามาเลี้ยงเมืองบางย่างเลยให้เศร้า ลูกสาวงาม ก็เลยใหญ่ ความสำคัญฮักใครก็คืออ้ายฮักน้องสาวพวกเข้าเมืองอื่นว่าแค่บักเฮาเว้าง่ายๆสบายหูผู้ภาษาของคนบ่สุขสนบ่รู้ลาย เอาอย่ามาดีหมอแค้นบัดนี้ แต่หมอแค้นเป็นแค่คอยนะ เอาเห็ดที่คงจงนั่งกันนะบัดเออ สันตัวแขเนาะนั่งข้างบังเนี่ยสิขี้หลังแขเนาะเอาอย่ามานี่ลูกเออไว้หัวไปทางพุ่น แล้วบายน้ำหัว คือตัวละเนาะ เอาไว้มานี่ไว้หลังมาทางนี้ไว้หลังมาทางนี้ เอาไว้หลังมาเออไว้หัวไปหาเพิ่นพุ่น แล้วบายทางหัว หัว ทางข้าง จับน้ำห่างเออโอ้ย หางแก่จะได้ซะมาแล้ว ตายก็ มันแม่นหางแข่อยู่บ่ล่ะ จับลงไปนี่เพราะว่ามันหางแข่บ่ได้แค่มันเป็นหำแข่ <laughs> เอาอย่าบายดูขันบายดูแล้วมันสิลืม จับน้ำห่างเลยฮอดดัง แอน แขนน้ำขากระป๋องนั่นทำบ้านน้องเป็นขี้รังนะบักเฮามาอยู่ยังอยู่ในฝั่งลำซิงบอกเคยหนีไปใส่ได้อยู่บังเบอร์นี่อาหารนี้มีคนก่อนจิตอาวรณ์ถึงข้า เจ้า ลาวิญญาณเห่าพังชินหนีมาเป็นลาแก่บักเฮา สังเวียนเบา ให้ทันฟัง สังเวียนหน่อยได้ไว้เสียงใส่เนียงเนียง น้อ เด้อ อันนี้ก่อนแก่บักเฮา มีทั้งหมดอยู่สิบก่อนพี่น้องแต่ว่าพยา